ตู้เย็นราคาไม่น้อยกว่า เจ็ดพัน บาท เอาไปเลยดีกว่าเอาไปเลยดีกว่านะครับ เอาต่อไปกระติกน้ำร้อนครับกระติกน้ำร้อน ร้อนใช่ไหมครับอ้าวที่เลยครับผม อ้าวครับครับรับเลยครับ ต่อไปครับพัดลมอีกสองชุดครับสองเครื่องสองเครื่องเอาเร็วหน่อยครับเร็วหน่อยนะครับผู้โชคดีครับ นะครับ ปั๊มกรีนกีโบนัสทิวโอ้โห นี่แฟนพันพันแท้จริงครับ เชิญเชิญครับคนที่จะ คนที่คนที่รัก เอ เอฟ ห้า นะวันนี้ เอ เอฟ ห้า จะขายบัตรกาชาดครับขายบัตรกาชาดนะขายบัตรกาชาดครับ ฉบับละห้าสิบบาทครับใบละห้าสิบบาทเชิญครับ นะฮะ เชิญครับเชิญครับ นะฮะ เอ เอฟ ห้า จะเป็นคนขายบัตรกาชาดนำโชครถ วีโก้ให้นะครับ
ค่ะเป็นโอกาสทองนะคะใครอยากจะซื้อกับมือน้องๆนะคะยื่นมือมาได้เลยนะคะน้องๆจะเป็นคนขายบัตรให้พี่น้องด้านหน้าเวทีจับจองเป็น
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเป็นโอกาสครับ
รถนะคะ มากกว่าห้าสิบบาท
ซื้อกับมือ เอ เอฟ ห้า เลยครับซื้อกับมือเลยครับ
โอกาสนี้นะคะจับจองเป็นเจ้าของรถวีโก้โดยน้องๆ เอ เอฟ ห้า นะคะช่วยเราขายค่ะ
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับด้านนี้เลยครับเชิญครับเชิญครับ วันนี้ เอ เอฟ ห้าปั๊มกรีนกีโบนัสทิว
น้องๆขาทางนี้บ้างก็ได้นะคะเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
นะครับ เชิญครับฉบับละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ฉบับละห้าสิบบาทหรือใครจะสมัครใจบริจาคมากกว่านั้นทางเราไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะพี่ชาตรี
ได้ครับ
ค่ะขายกับมือน้องๆนะคะน้องๆจะให้โชคนะคะโอกาสนี้อาจจะมีการได้วีโก้กันขึ้นมากับทีมน้องๆนะคะ
ครับวันนี้ เอ เอฟ ห้า เอาโชคมาให้ครับ
ค่ะ
สักครู่เมื่อหนึ่งชั่วโมงผ่านไปหม่ำจกมกก็เอาโชคมาให้แล้ว
ค่ะ
นะตอนนี้นะ
สองใบค่ะสองใบเลยค่ะสิบใบเลยโอ้โหขอบคุณมาก
สองใบร้อยสองใบร้อยครับสองใบร้อยสองใบร้อยนะฮะ
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ ขอบัตรให้น้องขอบัตรให้น้อง ขอบัตรให้น้องค่ะ
จับมือเฉยๆสองร้อยใช่ไหมฮะ
ใครบอกจับมือเฉยๆต้องแบงค์พันแล้วค่ะ อ่ากี่ใบคะ สองใบสองใบค่ะ
โอ้ตอนนี้นับกันไม่หวาดไม่ไหวครับ โดยท่าน
ขอบคุณค่ะพี่กีสองใบค่ะ
นายกเหล่ากาชาดครับคุณนายนะท่านนายกชวรีนาค
หนึ่งใบค่ะหนึ่งใบทอนสิบบาทด้วยค่ะ
สุขศรีพร้อมด้วย ท่านรองนายกนะครับเหล่ากาชาดคณะกรรมการนะฮะเรียกว่ารับเงินกันไม่หวาดไม่ไหวครับ
สองใบค่ะ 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 อ่ะเดี๋ยว
โอ้นี่แฟนแฟนพันธุ์แท้จริงๆครับ
สองใบจ้ะ อันนี้คือเจ๊ซื้อคนเดียวหรือจะแบ่งกัน สองใบค่ะ อ่ะรับกับมือพี่เลยค่ะ อ้าวไม่อยากมองหน้าเลยดูสิ สี่ใบจ้ะคนสวย สี่ใบค่ะสี่ใบตรงนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะจากแฟนคลับขอให้ฟรีขับได้แฟนคลับได้วีโก้ด้วยนะคะ ใบเดียวหกสิบบาทเลยนะคะพอดีเราไม่มีทอนขอหนึ่งใบจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผมเชิญชวนครับ
ครับผมวีโก้อามีตังทอนแล้วค่ะ
ซื้อบัตรกาชาดกันหรือยังครับผม มาเร็ว บัตรละห้าสิบนะครับ
วีโก้นะคะ เพียงแค่ ห้าสิบ บาททำการกุศลนะคะ ก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับรถกระบะได้หนึ่งคันนะคะ
มีใครจะซื้ออีกไหมคะ
รวมทั้ง รถจักรยานยนต์แล้วก็ home theater ด้วยโอกาสอย่างนี้นะคะ ได้ทั้งบุญแล้วก็ ค่ะใช่ค่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาหอสองใบวันนี้แฟนคลับน้องๆเชียร์กันเต็มที่เลยนะคะ
สำหรับใครอยากร่วมทำบุญทำกุศลนะฮะ เดินเข้ามาเลยนะครับพวกเรา Hello. Do you want some ticket? อ๋อ Do donation donation You you have กระบะ and motorcycle you like it? Fifty บาท one ticket ซื้อแล้ว ซื้ออีก one more one more เออ one more one more อ๋อ one more one more.